สวัสดีครับ หลังจากที่ลงคลิปทำแมงดาทะเลเอาเส้นเมาแมงดาออกให้ชมแล้วนะครับ วันนี้ก็จะนำไข่แมงดาทะเลมาทำเมนูให้ได้รับชมกันนะครับ กับเมนูยำไข่แมงดาทะเลแซ่บๆ หลังจากที่เราเอาเส้นเมาแมงดาออกแล้วเราก็แค่เอาไข่แมงดาออกมา ตัวนี้ตัวใหญ่และไข่เยอะมากนะครับ ส่วนเนื้อส่วนขาตรงนี้ก็ทานได้นะครับ ไม่มีพิษ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยดีครับ เรามายำด้วยการลงเป็นน้ำตาลเคี่ยว สูตรน้ำตาลเคี่ยวได้ลงให้ชมไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว ตามด้วยผงชูรส ตามชอบไม่ทานไม่ต้องใส่ แล้วละลายรสชาติให้เข้ากัน วันนี้ใส่น้ำมะนาวเยอะนิดนึงนะครับ เพราะมะม่วงไม่ค่อยเปรี้ยว ได้แล้วลงเป็นพริกขี้หนู วันนี้เชฟชาติจะหั่นเป็นแว่นๆนะครับ จะไม่ได้สับ ตามด้วยหอมแดงแล้วก็มะม่วง นี่นะครับมะม่วงก็จะออกเป็นมันปู จะมีความเปรี้ยวความมันจะไม่ได้เปรี้ยวมาก ก็เลยต้องใส่น้ำมะนาวเยอะนิดนึงนะครับคลุกเคล้านิดหน่อย แล้วนำไข่แมงดาลงไป แล้วก็คลุกเคล้าซ้ำให้รสชาติเข้ากันให้ดี แมงดาทะเลนำไปย่างไฟนิดนึงเหมือนเชฟชาติ รับรองเลยว่าไข่แมงดาหอมน่าทานมากๆ ได้แล้วชิมรสชาติ สามารถปรับรสชาติให้ถูกปากได้ตามชอบเลยนะครับ แล้วลงเป็นผักชี ผักชีไปเรื่อยขึ้นช่าย แต่ว่าเชฟชาติจะเน้นไปที่สะระแหน่ เข้ากันมากๆเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ใส่สะระแหน่เยอะๆอร่อยมากๆ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เท่านี้เมนูยำไข่แมงดาทะเลสูตรเชฟชวนชิม อร่อยๆแซ่บๆก็ได้เลยนะครับ จัดเสิร์ฟลงจานพร้อมรับประทาน จะทานเล่นทานเป็นกับแกล้มได้ตามชอบ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดูกับเมนูยำไข่แมงดาทะเลแซ่บๆ อี พี นี้เชฟชาติลาไปก่อน สวัสดีครับ